สวัสดีคุณผู้ชมครับผมตอนนี้ช่อง DeftSheep นะครับเปิดให้ทุกคนได้เป็น member กันแล้ว โดย member จะได้รับ badge คอร่าแองและไอโรน่ารักน่ารักไว้ต่อหลังชื่อนะครับผมตอนคอมเมนต์แล้วก็ตอนคุยใน chat stream และยังได้อีโมจิซอกกากับทอฟไปใช้อีกด้วยนะครับผมรวมถึงจะสามารถคอมเมนต์ในโพสต์ที่ผมโพสต์สำหรับสมาชิกเท่านั้นได้ด้วย จะได้เห็นเบื้องลึกเบื้องหลังที่ไม่เคยเปิดเผยที่ไหน เพียงเท่านี้คุณก็มีส่วนร่วมและสนับสนุนช่อง DeftSheep ได้มากขึ้น เพราะการ์ตูนมีให้มากกว่าความสนุก โอเคครับผมกราบสวัสดีคุณผู้ชมอีกครั้งนะครับสำหรับ Sheep Talk ในวันนี้นะครับผมเรามาเปิดข้อมูลประเทศกันต่อนะครับกับอาณาจักรอันมั่งคั่งไปด้วยประเพณี ผู้คน และมีอาณาเขตกว้างใหญ่ที่สุดในโลก Earth Kingdom หรืออาณาจักรปฐพีนั่นเองครับ เหมือนเดิมครับผมผมจะไม่ทวนของเก่าให้นะครับและต้องขอบอกก่อนนะครับผมว่าคลิปนี้เนี่ยมีเนื้อหาบางส่วนนะครับที่มาจาก The Rise of KYOSHI ด้วยใครที่ยังไม่เข้าใจในจุดไหนนะครับผมก็ลองรับชมคลิปเก่าๆได้ก่อนนะครับเอาละครับเราไปเริ่มกันเลย อาณาจักรปฐพีนับตัวประเทศเป็นหนึ่งทวีปนะครับและยังมีเกาะยิบย่อยออกไปอีกมากมายเลยมีทั้งขนาดที่ใหญ่ที่สุดและจำนวนประชากรที่มากที่สุดด้วยกินบริเวณกว้างไปทางฝั่งตะวันออกของโลก ปกครองภายใต้ระบอบกษัตริย์มาอย่างยาวนานจนกระทั่งในปี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ เอ จี กษัตริย์ปฐพีวูได้ประกาศว่าเขาจะสละราชบัลลังก์เพื่อกระจายอำนาจการปกครองให้แต่ละรัฐในอาณาจักรได้บริหารกันอย่างอิสระภายใต้การเลือกตั้งระบอบประชาธิปไตยซึ่งเป็นระบบเดียวกันกับ United Republic of Nations ชาวอาณาจักรปฐพีนะครับผมมักจะยึดถือยึดมั่นในปรัชญาแห่งความสงบสุขของการอยู่ร่วมกันกับชาติอื่นๆ AIRBENDER ยังประยุกต์ใช้ความสามารถของพวกเขาในการสร้างการป้องกันและอุตสาหกรรมต่างๆด้วยเหตุนี้ทำให้อาณาจักรปฐพีสามารถป้องกันการรุกรานจากประเทศอื่นๆได้อย่างสบายๆซ้ำยังมีเศรษฐกิจที่หลากหลายอันมีพื้นฐานมาจากการเกษตรกรรมแต่ก็ยังไม่เทียบเท่ากับของประเทศอัคคีที่พัฒนาด้านเทคโนโลยีไปไกลกว่า ด้วยเขตปกครองที่กว้างใหญ่ทำให้มีพื้นที่หลากหลายแบบส่งผลให้อาณาจักรปฐพีมีความหลากหลายทางวัฒนธรรมตามแต่ละพื้นที่อันเป็นเหตุให้เกิดความแบ่งแยกระหว่างระดับของประชากรด้วยเช่นกันทั้งหมดเป็นสาเหตุที่ทำให้รัฐบาลกลางนั้นค่อนข้างมีความอ่อนแอแต่ถึงกระนั้นผู้คนก็ยังคงมองอาณาจักรปฐพีเป็นประเทศที่แข็งแกร่งและเป็นหนึ่งเดียวกันด้วยความเชื่อที่เหมือนกันในด้านประวัติศาสตร์และตัวตนของพวกเขาอาณาจักรปฐพีถูกรุกรานเขตแดนโดยประเทศอัคคีมากว่าร้อยปีถ้าไม่รวมอวตารแล้วก็อาณาจักรปฐพีนี่แหละที่นับเป็นอุปสรรคอันใหญ่หลวงในการยึดครองโลกของประเทศอัคคี ในช่วงสงครามเผ่าวารีให้การช่วยเหลือด้านการรบกับอาณาจักรปฐพีอยู่มาก จนกระทั่งบาซิงเซถูกยึดได้ด้วยฝีมือของอสุราถึงแม้ว่าจะยึดครองได้ก็ตามแต่ด้วยการขัดขืนของกำลังทหารและผู้ต่อต้านในอาณาจักรส่งผลให้ไฟร์ลอร์ดโอไซประกาศว่าจะเผาบาซิงเซให้ราบเป็นหน้ากลองตอนที่ดาวหางโซซินเดินทางมาถึงทว่าภาคีบงกชขาวได้เข้าแทรกแซงและปลดปล่อยบาซิงเซให้เป็นอิสระจนได้ ด้วยกันกับการพ่ายแพ้ของโอไซส่งผลให้เขตปกครองอัคคีทั้งหมดในอาณาจักรเป็นอิสระไปในเวลาเดียวกัน หลังจากสงครามจบลงกระบวนการบูรณะความบันสารถูกริเริ่มโดยหมายที่จะนำประชาชนชาวอัคคีทุกคนที่อาศัยอยู่ในเขตปกครองปฐพีกลับมาอาศัยอยู่ในประเทศแต่ด้วยความที่ประชาชนของทั้งสองประเทศได้ปรับตัวอาศัยอยู่ร่วมกันได้อย่างสงบสุขแล้วและยังมีคู่รักและครอบครัวข้ามชาติขึ้นมาอีกด้วยพวกเขาได้ปฏิเสธกระบวนการนี้ดังนั้นฝ่ายหลอซูโก้กษัตริย์ปฐพีเควยและอวตารแองได้ร่วมกันเปลี่ยนแปลงเขตปกครองเหล่านี้จนกลายเป็นสหพันธรัฐ United Republic of Nations ซึ่งเป็นที่ตั้งของ Republic City ในเวลาต่อมานั่นเอง อาณาจักรปฐพีมีบทบาทในสภา Republic City ด้วยผู้สืบบัลลังก์ต่อจากเควยคือธิดาของเขาเองโหทิงรัชกาลของเธอนั้นเต็มไปด้วยการเก็บภาษีและการละเลยประชาชนความเจริญรุ่งเรืองนั้นเกิดขึ้นในบาซิงเซตอนในเท่านั้นซึ่งมีหน่วยไต้ลี่คอยควบคุมความเรียบร้อยต่างๆโดยการลอบปลงพระชนม์โหทิงในจลาจลบงกฎแดงบาซิงเซตกอยู่ในความโอลหม่านความโกลาหลถูกแผ่ขยายออกไปไกลทั่วทุกพื้นที่เต็มไปด้วยอาชญากรและโจรในเขตปกครองต่างๆในปี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ เอ จี ด้วยฝีมือของคูวิดาเธอควบคุมสถานการณ์กอบกู้อำนาจคืนสู่กษัตริย์ได้แต่ในวันราชาภิเษกของเจ้าชายวูเธอไม่ยอมลงจากตำแหน่งผู้นำชั่วคราวและประกาศโค่นล้มอำนาจกษัตริย์ลงด้วยบูรณะอาณาจักรโบราณคร่ำครึขึ้นมาใหม่และสถาปนามันขึ้นมาในชื่อ Earth Empire หรือจักรวรรดิปฐพีนั่นเอง หลังจากคูวิดาถูกโค่นล้มกษัตริย์วูได้ประกาศเปลี่ยนแปลงระบอบการปกครองให้เป็นแบบประชาธิปไตยเลือกผู้นำกันเองตามแต่ละรัฐหลังจากนี้คือประวัติเชิงลึกครับ เช่นเดียวกับบรรพชนชาติอื่นๆอาศัยอยู่บนหลังของเต่าสิงและรับ Earth Bending จากมันเพื่อใช้ในการออกไปหาอาหารและทรัพยากรในป่าวิญญาณทั้งนี้ยังมีชนเร่ร่อนบางกลุ่มที่พยายามเอาชีวิตรอดพเนจรไปเรื่อยๆจนกระทั่งพวกเขาลงหลักปักฐานได้ก่อตั้งเมืองขึ้นโดยมีวิญญาณของแม่หญิงเทียนหายคอยคุ้มครองและได้กลายมาเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรปฐพีตะวันตกในเวลาต่อมาสถาปัตยกรรมสมัยโบราณของชาวปฐพีนั้นมักดูเหมือนป้อมปราการเสียมากกว่าอาคารทั่วไป จนกระทั่งเต่าสิงเลิกปกป้องมนุษย์วิญญาณส่วนใหญ่กลับไปสู่โลกของมันมนุษย์รบกันเองและอวตารหวันเองก็ได้เสียชีวิตหลังจากแทรกแซงสงครามในอาณาจักรปฐพีนี้เอง ชาวปฐพีไม่เหมือนกับประเทศอื่นตรงที่พวกเขาสร้างวัฒนธรรมขึ้นมาเองตั้งแต่สมัยโบราณเช่นก้อนดินทรงกลมแบนที่ใช้เป็นอาวุธพวกมันถูกสืบต่อมาจนถึงปัจจุบันด้วยอย่างไรก็ตามโดยอาณาเขตที่กว้างใหญ่ทำให้วัฒนธรรมที่เกิดขึ้นแตกต่างกันไปในแต่ละพื้นที่ทางตะวันออกเฉียงเหนือเหล่า Earthbender สร้างถ้ำขึ้นมาและเก็บเกี่ยวคริสตัลเรืองแสงเพื่อใช้ในการแลกเปลี่ยนก่อนจะตกเป็นอาณานิคมของบาซิงเซในเวลาต่อมาบาซิงเซถูกโจมตีด้วยคู่แข่งทางการเมืองเรื่อยมาแต่ก็ถูกป้องกันไว้โดยยุทธภูมิที่ดีมากๆเช่นหากจะบุกทางใต้จำต้องผ่านภูเขาที่มีสภาพเลวร้ายสุดๆอย่างภูเขาไท่หัวซึ่งส่วนใหญ่นั้นจะถูกกลืนกินไปด้วยพายุหิมะบนภูเขานั่นเอง ในด้านตะวันตกคู่รักต่างหมู่บ้านโอมาและชูเรียนรู้วิชา Earthbending จากตุนแบดเจอร์จนแข็งแกร่งทั้งสองได้สร้างถ้ำที่ไม่มีใครจะสามารถหาทางออกได้ยกเว้นเพียงพวกเขาเท่านั้นที่ใช้ถ้ำนี้มาเจอกันในขณะที่สองหมู่บ้านเกิดสงครามจนกระทั่งชูตายในสนามรบ โอมาผู้ช้ำใจใช้พลังของเธอบังคับให้สองหมู่บ้านนั้นรวมกันและสงบศึกจนเกิดเป็นเมืองโอมาชูเมืองที่ขึ้นกับตนเองจนถึงปัจจุบัน ที่ทางใต้ของอาณาจักรนั้นยังมีชนเผ่าเร่ร่อนอาศัยอยู่ในทะเลทรายชีวองเป็นที่ตั้งของชนเผ่าแซน BENDER และยังมีกลุ่มพ่อค้าที่มักเดินทางไปมาในทะเลทรายเพื่อค้าขายอีกด้วย กษัตริย์แห่งบาซิงเซมีอำนาจมากขึ้นตามกาลเวลาและยังสามารถเอาชนะและรวมอาณาจักรต่างๆเข้าด้วยกันได้จนเกิดเป็นอาณาจักรปฐพีในที่สุด ทั้งนี้ยังมีขุนนางและกษัตริย์ที่อื่นบ้างพวกเขาได้รับอนุญาตให้คงอำนาจไว้ตราบใดที่ยอมจำนนต่อบาซิงเซจนกระทั่งกษัตริย์แห่งบาซิงเซนั้นล้มเลิกการรวมแผ่นดินทั้งหมดและแต่งตั้งตัวเองขึ้นเป็นกษัตริย์ปฐพีพระองค์แรก ถึงแม้กระนั้นกษัตริย์ปฐพีก็ไม่สามารถกระจายอำนาจการปกครองออกไปทั่วราชอาณาจักรได้โดยเหตุผลที่แผ่นดินนั้นกว้างใหญ่เกินไปจึงทำให้แต่ละเมืองนั้นต้องปกครองกันเองด้วย อำนาจกษัตริย์ปฐพีขึ้นขึ้นลงลงตามกาลเวลาแต่ไม่มีพระองค์ใดที่เรียกได้ว่าปกเกล้าหรือปกครองทุกอย่างทั่วราชอาณาจักรโดยแท้จริงสักพระองค์เดียวบางพื้นที่อย่างทะเลทรายชีวองนั้นก็ห่างไกลเกินไปที่รัฐบาลจะเข้าถึงแต่ถึงกระนั้นก็ใช่ว่ารัฐบาลกลางจะสนใจเช่นกันด้วยความละเลยนี้จึงก่อให้เกิดกลุ่มคนนอกกฎหมายขึ้นพวกเขาได้สร้างกฎและธรรมเนียมปฏิบัติของตัวเองขึ้นมาคนกลุ่มนี้รู้จักกันในชื่อเต้าเฟย ถึงแม้ว่าอำนาจที่แท้จริงในบาซิงเซนั้นจะขึ้นตรงกับกษัตริย์แต่ณจุดหนึ่งในอดีตเกิดกลุ่มนักพรตปฐพีขึ้นทว่านักพรตเหล่านี้ไม่เหมือนนักพรตอัคคีที่เชี่ยวชาญและใส่ใจเรื่องวิญญาณผันตัวมาเล่นการเมืองอย่างเต็มรูปแบบและเริ่มควบคุมระบบต่างๆในอาณาจักร กษัตริย์ปฐพีบางพระองค์เองก็ได้ทำประโยชน์ไว้เช่นสร้างระบบรางขนส่งในบาซิงเซกษัตริย์หลายพระองค์เช่นกันที่ได้เป็นมิตรกับอวตารหลายคนให้ความช่วยเหลือกันดีโดยตลอดมาในยุคของอวตารหยางเชนนั้นความสัมพันธ์ของอวตารกับอาณาจักรปฐพียังคงดีหยางเชนเองยังเป็นผู้ทำสนธิสัญญากับประเทศที่ห้าเพื่อป้องกันการรุกรานชายฝั่งทางใต้ของอาณาจักรด้วย หลังจากอาณาจักรปฐพีรุ่งเรืองมาอย่างยาวนานมันค่อยๆผุพังลงในช่วงชีวิตของอวตารคูรุกด้วยความเลินเล่อและการด่วนจากไปในวัยเพียง สามสิบสาม ปีเท่านั้นซ้ำด้วยปัญหาในการตามหาอวตารรุ่นถัดไปอีกส่งผลให้ผู้ใฝ่หาอำนาจกบฏและอาชญากรต่างก่อกรรมทำเข็ญจนเกิดเหตุลุกฮือของกบฏจนผ้าเหลืองขึ้นและแทนที่รัฐบาลกลางจะปราบปรามกลับปล่อยให้แดนอันห่างไกลนั้นต้องปกป้องตัวเอง กลุ่มเต้าเฟยต่างๆก็ปะทะกันเองด้วย The Flying Opera Company กลุ่มเต้าเฟยมหาอำนาจเติบโตขึ้นโด่งดังไปทั่วอาณาจักรถึงขนาดที่ว่าในจุดสูงสุดของพวกเขานั้นพวกเขาสามารถบังคับให้รัฐบาลทำตามที่ขอได้ ผู้นำประเทศที่ห้าเองก็แหกสัญญาของหยางเชนทิ้งและรุกรานชายฝั่งทางใต้ ความยุ่งเหยิงที่เกิดขึ้นเกินจะควบคุมได้ เจียนจู นักพรตและอาจารย์ของอวตารคุรุกบากบั่นกอบกู้วิกฤตนี้ขึ้นมา จัดการเรื่องต่างๆ รับหน้าที่ตามหาและสั่งสอนอวตารจนสร้างเครือข่ายไว้ได้ทั่วโลก แต่เขาก็ใช้วิธีที่สุดโต่งในการทำลายคู่แข่งของเขาเช่นกัน อย่างการฝังโจรผ้าเหลืองทั้งเป็น ตามล่าเต้าเฟยทุกกลุ่มที่เขารู้จัก ระบุตัวตนของยุน เด็กหนุ่มคนหนึ่งว่าคืออวตารโดยพลการ แต่ท้ายที่สุดแล้วกลับเป็น KYOSHI หญิงรับใช้ของเขาต่างหากที่คืออวตารที่แท้จริง เขาหวังว่าจะสามารถควบคุม KYOSHI ได้ ให้กอบกู้สมดุลกลับมา สร้างอวตารในอุดมคติขึ้น เมื่อ KYOSHI หนีไป เขาจึงออกล่า และผลสุดท้ายมันก็จบไม่สวยนัก ด้วยการที่ KYOSHI ถูกตราหน้าว่าคบหากับอาชญากร ในเวลาต่อมา ยุคสมัยของกษัตริย์ปฐพีองค์ที่ สี่สิบหก เขาเชื่อว่าเขามีอำนาจมากกว่าที่มี ตั้งใจจะเปลี่ยนอาณาจักรปฐพีทุกหย่อมหญ้าให้ขึ้นตรงกับเขา กษัตริย์ปฐพีเพียงพระองค์เดียว ด้วยเหตุนั้นเป็นการกระตุ้นขุนศึกนายหนึ่ง ฉิน ขุนศึกผู้ไม่พอใจกับการกระทำดังกล่าว เขานำทัพและเปิดศึกยึดครองได้แทบทั้งอาณาจักร ไม่เว้นแม้แต่มหานครโอมาชู เหลือเพียงบาซิงเซและบริเวณบ้านของอวตาร KYOSHI เท่านั้น ชินพยายามให้ KYOSHI ยอมจำนน อันนำมาซึ่งความตายแก่ตัวเขา และกำเนิดเกาะ KYOSHI ขึ้นมา เมื่อไร้ผู้นำทัพ กองกำลังของชินก็พ่ายแพ้ แต่ถึงกระนั้นมันมีผลที่ตามมา ชาวเมืองบาซิงเซเกิดมีความเชื่อขึ้นมาว่ากษัตริย์นั้นล้าสมัย ได้แต่กดขี่ข่มเหงประชาชน พวกเขาจึงลุกฮือก่อกบฏ ทำให้เมืองหลวงนี้ตกอยู่ในความโกลาหล KYOSHI บีบบังคับให้กษัตริย์ปฐพียอมรับรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ จำกัดอำนาจกษัตริย์ลง ไม่ให้ข่มเหงประชาชนอีก ถึงแม้ว่า KYOSHI จะไม่ได้เต็มใจนัก แต่เธอสร้างหน่วยตำรวจลับไต้ลี่ขึ้นมาในบาซิงเซ AIRBENDER ฝีมือฉกาจเหล่านี้มีหน้าที่ปกป้องดูแลความเรียบร้อยต่างๆในเมือง กษัตริย์ปฐพีองค์ที่ สี่สิบหก ไม่ได้ใช้อำนาจข่มเหงประชาชนอีก แต่กลับเป็นข้าราชการต่างๆ ที่มีอำนาจมากขึ้น และเป็นผู้กุมอำนาจที่แท้จริงของอาณาจักร กษัตริย์ที่มีอยู่ตอนนี้ไม่ต่างจากหุ่นเชิด ไม่มีอำนาจใดๆ รัฐบาลกลางมุ่งเน้นเพียงความเจริญภายในเมืองหลวงเท่านั้น และปล่อยให้เมืองอื่นๆ ต้องปกครองกันเองโดยไม่ใยดี สถานการณ์ที่แย่อยู่แล้วกลับแย่ลงไปอีก เมื่อประมาณปี สามสิบ บี จี Fire Lord โซซิน เริ่มบุกโจมตีทั่วอาณาจักร ยึดครองเมืองต่างๆได้มากมาย รวมถึงแหล่งทรัพยากรด้วย รัฐบาลกลางไม่สามารถจะปกป้องเขตแดนใดๆได้ แม้ว่าอวตารโรคุจะพยายามหยุดโซซินแล้วก็ตาม ทวีปทางด้านตะวันตกเฉียงเหนือถูกปกครองเป็นวงกว้าง กำลังทหารของอาณาจักรปฐพีก็ต่อสู้สุดกำลัง แต่ก็ยังไม่พอจะยับยั้งประเทศอัคคี จนถึงปี เจ็ดสิบเก้า เอ จี ที่เสียดินแดนทางตอนเหนือไปเกือบหมดสิ้น ประชาชนจากเมืองต่างๆลี้ภัยสงคราม อพยพกันมาอยู่ในบาซิงเซตอนนอก ก่อตั้งเป็นสลัมขึ้น ในปีเดียวกันกษัตริย์ปฐพีองค์ที่ห้าสิบเอ็ดสิ้นพระชนม์ลง และทายาทสืบบัลลังก์เพียงคนเดียวของเขา ควย โอรสของเขาในตอนนั้นอายุเพียงสี่ปีเท่านั้น รัฐมนตรีหลงเฟงฉวยโอกาสนี้ในการสร้างอำนาจขึ้น ทำให้กษัตริย์เด็กองค์ปัจจุบันนี้เป็นเพียงหุ่นเชิด ใช้หน่วยไต้ลี่ควบคุมข่าวสารเกี่ยวกับสงคราม จัดการระเบียบสังคมให้เป็นไปอย่างปกติสุข มันได้ผลดีจนกษัตริย์นั้นไม่ทราบด้วยซ้ำว่ามีอาชญากรอยู่รอบๆ และไม่ทราบด้วยซ้ำว่าเกิดสงครามอยู่ เนื่องจากหน่วยไต้ลี่นั้นไม่ได้ควบคุมไปถึงนอกกำแพง ทหารนอกกำแพงนั้นจึงใช้อำนาจข่มเหงประชาชน ส่งผลให้ประชาชนต้องป้องกันตัวเองด้วย ปี เก้าสิบสี่ เอ จี กองทัพอัคคีภายใต้การนำของเจ้าชายไอโรมาถึงด้านนอกกำแพง และเริ่มการต่อสู้ขึ้นนานถึงหกร้อยวันด้วยกัน อย่างไรก็ตาม ถึงแม้ไอโรจะไม่สามารถทำลายกำแพงได้ เพราะถอยทัพไปก่อนในตอนที่เสียลูกชายในสนามรบ แต่บาซิงเซก็เสียหายหนักมาก ทั้งกำลังทหารและทรัพยากรก็เหลือน้อยเต็มที อาณาจักรปฐพีล่มสลายในห้าปีต่อมา หลังจากเสียเมืองใหญ่อย่างโอมาชูไป และยังถูกแทรกแซงภายในบาซิงเซอีกด้วย ต่อให้อวตารแองโค่นล้มไส้ศึกและกบฏได้ อำนาจกลับคืนสู่กษัตริย์ขั้วอีกครั้ง แต่หน่วยไต้ลี่ยังคงภักดีต่อหลงเฟงที่ถูกจำคุกอยู่ ในเวลาเดียวกันนั้น เจ้าหญิงอซูล่าและทีมของเธอแทรกซึมเข้าเมืองหลวง ร่วมมือกับหลงเฟง โค่นล้มอำนาจกษัตริย์และปลิดชีพอวตารได้ ควยถูกเนรเทศออกไป แต่อซูล่าได้ใช้หน่วยไต้ลี่นั้นหักหลังหลงเฟงอีกทีหนึ่ง พร้อมทั้งยึดบาซิงเซภายใต้การปกครองประเทศอัคคีได้ ทหารประเทศอัคคีใช้โอกาสนี้บุกรุกพื้นที่ที่เหลือของอาณาจักร ส่งผลให้เกิดกบฏขึ้นทั่วพื้นที่ ทำให้ประเทศอัคคีแผ่อำนาจออกไปได้ไม่มากนัก จนกระทั่งแอ่งโค่นล้มโอไซได้ จบสงครามร้อยปีลง ด้วยชัยชนะของอาณาจักรปฐพี ควยคืนบัลลังก์และอำนาจที่แท้จริงนั้นขึ้นอยู่กับกษัตริย์ในที่สุด อวตารแอง ไฟลอร์ดซูโก้ และกษัตริย์ปฐพีควย เริ่มกระบวนการบูรณะความบรรสานขึ้น พยายามลบล้างเขตปกครองอัคคีที่หลงเหลืออยู่ในอาณาจักรให้ได้ เพื่อคืนสันติสุขให้กับประชาชน ชาวอัคคีที่อาศัยอยู่มาตลอดช่วงสงครามนั้นถูกส่งกลับประเทศ เว้นแต่เขตปกครองที่เก่าแก่ที่สุด ผู้อาศัยทั้งสองประเทศนั้นเป็นหนึ่งเดียวกัน ใช้ชีวิตร่วมกันไปแล้ว ควยพยายามใช้กำลังเพื่อถอนเมืองนี้ออกไป เขาเชื่อว่ามันเป็นสิทธิ์ในอาณาเขตของเขา แต่แอ่งเข้าแทรกแซงทำให้เหตุการณ์สงบลง และให้เขตปกครองนี้เป็นเอกราช ปกครองตัวเองโดยอิสระ ในปีถัดมา เมืองดังกล่าวนั้นขยายพื้นที่ออกไป และยังก่อตั้งอุตสาหกรรมด้วย โดยได้ชื่อเมืองว่า Cranefish Town กลายเป็นแหล่งเศรษฐกิจสำคัญแห่งหนึ่ง จนในเวลาต่อมาได้กลายเป็นที่ตั้งของสหพันธรัฐ และ Republic City ในปัจจุบัน หลังจากกษัตริย์ควยสิ้นพระชนม์ลง ธิดาของเขาโหทิงได้ขึ้นครองราชย์ นางแก้ไขสิ่งต่างๆที่บิดาสร้างเอาไว้ เพื่อประโยชน์ส่วนตนเท่านั้น พื้นที่ต่างๆในอาณาจักรถูกละเลยอีกครั้ง และต้องทนทุกข์อยู่กับความยากเข็ญ ปัญหาเศรษฐกิจเองก็เกิดขึ้น จนแย่กว่าอีกสามประเทศด้วยซ้ำ แต่มันก็ไม่ได้ถูกแก้ไขแต่อย่างใด โหทิงกลับให้หน่วยไต้ลี่ปกปิดข่าวทั้งหมด และขยายกองกำลังทหารออกไป เก็บภาษีจนเกิดกบฏขึ้น ทั้งนี้ยังมีเมืองที่เจริญรุ่งเรืองอยู่ด้วย อย่างเซาฟู เมืองสันโดษที่มีรัฐบาลเป็นของตัวเอง รัชกาลของโหทิงนั้นจบลงเมื่อเกิดจลาจลบงกชแดงในปี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เอ จี บาซิงเซตกอยู่ในความโกลาหลอีกครั้ง และไม่มีขุนนางหรือผู้สำเร็จราชการใดขึ้นครองราชย์แทน ทรัพย์สินของวงตระกูล ราชสมบัติต่างๆก็ถูกขโมยไปหมด โดยฝีมือของประชาชนและขุนนางบางส่วน การล่มสลายของบาซิงเซในครั้งนี้ส่งผลให้เมืองต่างๆในอาณาจักรปฐพีนั้นต้องปกครองกันเอง และยังมีกลุ่มโจรที่เริ่มก่อการร้ายอีกด้วย ผู้นำโลกตัดสินใจจะคืนระเบียบให้กับอาณาจักรปฐพีอีกครั้ง พวกเขาพยายามขอให้ซูหยินเบฟงช่วยนำประเทศชั่วคราว และเมื่อเธอปฏิเสธ เป็นคูวีด้าที่ก้าวขึ้นมาแทน เธอรวบรวมทรัพยากรและทีมกาซาฟูของเธอ ออกเดินทางควบคุมบาซิงเซจนได้ ส่งผลให้เหล่าผู้นำโลกนั้นเชื่อใจและให้เธอเป็นผู้นำประเทศชั่วคราว กองกำลังเธอขยายใหญ่ขึ้นและเริ่มคืนระเบียบให้กับทั้งอาณาจักรได้ ทว่าเธอปฏิบัติกับเขตปกครองที่กู้มาได้อย่างไม่เหมาะสม นำคนจากประเทศอื่นที่อาศัยอยู่ในนั้นมากักกัน และยังให้วาริกกับคู่หมั้นของเธอวิจัยยุทโธปกรณ์ด้วย เมื่อเธอต้องลงจากตำแหน่งตามกำหนดการในปี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ เอ จี เธอกลับประกาศล้มอำนาจกษัตริย์แทน ส่งผลให้เจ้าชายวูไม่ได้ขึ้นครองราชย์และสถาปนาอาณาจักรของเธอขึ้นมาในนามจักรวรรดิปฐพี และเหลือเพียงเซาฟูเท่านั้นที่ยังไม่ยอมเข้าร่วม การแทรกแซงของคอร่าเองก็ไม่เป็นผลดีนัก คูวิด้านำปืนใหญ่พลังวิญญาณมารุกรานรีพับลิกซิตี้ เขตปกครองสุดท้ายในอาณาจักรที่เหลืออยู่ อ้างว่าพื้นที่ตรงนี้นั้นถูกขโมยไปจากอาณาจักร ผลสุดท้ายเธอถูกช่วยชีวิตไว้ได้โดยคอร่าก่อนจะยอมแพ้ หลังจากนั้นอำนาจกลับคืนสู่กษัตริย์วู ซึ่งเขาตัดสินใจจะเปลี่ยนระบอบการปกครองให้ดีกว่า ภายใต้ระบอบประชาธิปไตยแบบ Republic City โดยเริ่มจากเกาหลิงเป็นที่แรกที่จะมีการเลือกตั้งขึ้น แต่ทุกอย่างนั้นไม่ได้ราบรื่น เมื่อผู้บังคับบัญชากวนแห่งจักรวรรดิปฐพีที่เหลืออยู่ เข้าแทรกพยายามลงเลือกตั้ง ล้างสมองคนในเกาหลิง คอร่าและเพื่อนๆ รวมถึงคูวิราด้วย เขากู้สถานการณ์เอาไว้ได้ วูประกาศว่าเขาจะยังคงรับใช้ประชาชนในฐานะกษัตริย์อยู่ จนกว่าทุกรัฐจะเปลี่ยนแปลงเสร็จสมบูรณ์ ชาวอาณาจักรปฐพีมักมีผมดำหรือน้ำตาล ดวงตาสีเขียว น้ำตาล และเทาปะปนกันไป มักมีผิวสีเข้ม เว้นแต่ขุนนางที่มักมีผิวสว่างกว่า การแต่งกายทั่วทั้งอาณาจักรนั้น มักประกอบไปด้วยสีเขียวสว่างและเหลือง หรือสีเบจและน้ำตาล ทรงผมนั้นมักเปลี่ยนไปด้วยความปราณีตและสง่า เพราะพวกเขาห่วงภาพลักษณ์ของตัวเองเอามากๆ ในส่วนของเครื่องแบบทหารนั้น ก็มักจะมีสีเขียวและเบจซ่อนผมเอาไว้ในหมวก อย่างไรก็ตาม แฟชั่นของคนในอาณาจักรปฐพีนั้น ก็เปลี่ยนไปตามพื้นที่ด้วย บางก็มัดมวยผม บ้างก็มีปิ่นปักผม หรือรวบผมไว้แล้วทัดด้วยพู่ดอกไม้ ชาวโอมาชูมักสวมเสื้อคลุมตัวยาวและกางเกง และยังมีผ้าโพกหัวอีกด้วย สัญลักษณ์อาณาจักรปฐพีมีลักษณะเป็นรูปวงกลมที่มีสี่เหลี่ยมกลวงอยู่ด้านใน สื่อถึงความลึกและกว้างของอาณาจักรปฐพี และยังสื่อถึงความไร้ขอบเขตของความสามารถในการ Earth Bending ด้วย ที่เวลา Bending ธรณีสสารขึ้นมาแล้ว จะเป็นก้อนกลมหรือเหลี่ยมก็ได้ แบบสถาปัตยกรรมของพวกเขานั่นเอง ทั้งนี้ยังสื่อถึงวิถีแห่งความอุดมสมบูรณ์และสันติสุขของชีวิต สัญลักษณ์นี้มักถูกพบได้บนหมวกของทหาร หรือแม้แต่บนอุปกรณ์ฝึกที่บางครั้งถูกใช้เป็นอาวุธ และยังปรากฏบนเงินตราอีกด้วย ในด้านภูมิศาสตร์นั้น อาณาจักรปฐพีมีพื้นที่กว้างใหญ่มาก ทางตอนเหนือปกคลุมไปด้วยภูเขาและป่าไม้ ในขณะที่ขอบด้านตะวันตกนั้นเป็นท่าเรือ ด้านในชายฝั่งคือบึงหมอก และ The Great Divide ตรงกลางทวีปคือทะเลทรายชีวอง ทางชายฝั่งตะวันตกเฉียงใต้ถูกปกคลุมไปด้วยป่าเขียวชอุ่ม บริเวณนั้นยังมีเมืองเดียวที่ตั้งอยู่ คือองค์มาชูนั่นเอง ทางชายฝั่งตอนใต้ก็มีป่าและแม่น้ำ เป็นที่ตั้งของเมืองอันมั่งคั่งอย่างเกาลิง และทางตะวันออกเฉียงเหนือเป็นที่ตั้งของเมืองหลวงอย่างบาซิงเซนั่นเอง สำหรับอาณาจักรปฐพี แร่หินเป็นทรัพยากรสำคัญที่สุด พวกเขามักใช้มันในทุกๆอย่าง จากเครื่องมือสู่อาคารบ้านเรือน อย่างไรก็ตาม ถึงแม้ว่าจะมั่งคั่งไปด้วยเชื้อเพลิงฟอสซิล แต่พวกเขาก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรจากมัน ใช้เพียงถ่านหินเท่านั้นที่มาเป็นพลังงาน ทรัพยากรป่าไม้ก็ถูกเก็บเกี่ยวด้วยเช่นกัน ปศุสัตว์ เกษตรกรรม การล่าสัตว์และการทำเหมืองนั้น นับเป็นอุตสาหกรรมหลักของอาณาจักรปฐพี การปกครองของอาณาจักรปฐพีเรียกได้ว่าเป็นแบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์หรือราชาธิปไตยในแต่ละรัฐ โดยอาณาเขตที่กว้างใหญ่และจำนวนเมืองที่มาก ราชาหรือผู้ครองของแต่ละเมืองนั้นมักมีสิทธิ์ขาดในการตัดสินใจต่างๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งบาซิงเซที่ปกครองแบบเต็มรูปแบบ เว้นแต่แบบกึ่งกษัตริย์ของโอมาชูและซาวฟูเท่านั้น เราจะเห็นระบอบนี้อย่างชัดเจนจากรัชกาลของโหทิง และจักรวรรดิปฐพีของคูวีรา ก่อนจะเปลี่ยนมาเป็นแบบประชาธิปไตยเมื่อวูขึ้นครองบัลลังก์ ทั้งนี้การบังคับใช้กฎหมายในปฐพีนั้นไม่แข็งแรงนัก โดยอาณาเขตที่กว้างใหญ่เกินดูแล ทำให้ด้านนอกบาซิงเซนั้นมีโจรที่ปล้นและชิงทรัพย์กันเป็นเรื่องธรรมดา และยังไม่มีใครตามจับหรือปราบปรามด้วย ชาวปฐพีมีวัฒนธรรมและขนบที่หลากหลายมากๆ ตามแต่ละท้องที่ ไม่ว่าจะเป็นเกาะ KYOSHI อันห่างไกล เผ่าทะเลทรายที่แทบจะไม่แบ่งปันอะไรให้ผู้อื่นเลย บางถิ่นถึงกับพูดคนละภาษาด้วยซ้ำ ในเมืองหลวงนั้นมักมีการแต่งกลอน จิบชากันเป็นเรื่องธรรมดา สถาปัตยกรรมในหลากหลายพื้นที่นั้น มักเป็นสีประจำชาติคือสีเขียว สร้างอาคารจากหิน ไม้และปูน ซึ่งแตกต่างกันไปตามแต่ละพื้นที่ หลังคามักจะมุงกระเบื้องสีเขียว เหลือง หรือเทาเข้ม ถนนหนทางต่างๆนั้นมักจะเป็นทางดินหยาบๆ แต่ถ้าเป็นในเมืองก็จะปูด้วยหินเรียบเนียนอย่างดี อาณาจักรปฐพีเป็นหนึ่งในชนชาติที่แทบจะไม่ปรากฏการรักร่วมเพศ ถึงแม้ว่าจะได้รับอิทธิพลจากอวตาร KYOSHI แล้วก็ตาม ที่นางก็รักทั้งสองเพศ ทั้งนี้ก็ยังมีปรากฏให้เห็นอยู่บ้าง ซึ่งถ้าหากมั่นหรือแต่งงานกันแล้วก็มักจะรับเด็กมาเลี้ยง อาหารของชาวอาณาจักรปฐพีมีขอบเขตกว้างมากๆ มักประกอบไปด้วยผลไม้ ผัก ถั่ว ข้าว และพืชผลต่างๆ และสิ่งสำคัญที่ขาดไปไม่ได้สำหรับชาวปฐพี คือชานั่นเอง ชาจากสมุนไพรและพืชหลากหลายชนิด เช่น ชาโสม ชามะลิ หรือจะเป็นชาหายากอย่างชาดอกมังกรขาวเป็นต้น ฤดูของอาณาจักรปฐพีนั้นคือฤดูใบไม้ผลิ ซึ่งเป็นฤดูที่ชาวปฐพีเกิดมากที่สุดด้วย พวกเขายังแข็งแกร่งขึ้นในฤดูนี้ การทหารของอาณาจักรปฐพีนั้นเรียกได้ว่ามีครบทุกรูปแบบ เพราะมีภูมิศาสตร์ที่หลากหลายนั่นเอง มีตั้งแต่ทหาร Bender และ Non-Bender เดินเท้า ผู้ถืออาวุธหลากหลายแบบ ตั้งแต่หอก ดาบ ง้าว ค้อน ขวานและเคียว สำหรับพาหนะในการเดินทางที่เป็นสัตว์นั้น มักพบเห็นว่าใช้ม้ากระจอกเทศ และยังมีม้าปลาไหลอีกด้วย Earthbender ใช้หินรูปสัญลักษณ์ประเทศของพวกเขาเป็นอาวุธ ขว้างปา ป้องกันตัว รวมถึงใช้ในการเคลื่อนที่ด้วย ผู้ที่มีฝีมือสามารถนำหินพวกนี้มาซ้อนก็เป็นเกราะกำบัง หรือแม้แต่ใช้เป็นพาหนะขี่ได้ด้วย เรายังได้เห็นรถถังหุ้มเกราะที่ขับเคลื่อนด้วย Earth Bending หรือแม้แต่บอลลูนลมร้อนก็มีเช่นกัน ยังมีสภาทหารที่รู้จักกันในนาม Council of Five หรือเบญจสภา ประกอบด้วยนายพลชั้นสูงทั้งห้านาย ผู้คุมกำลังของตัวเองอยู่ภายนอกกำแพงบาซิงเซ สภานี้ยังควบคุมไปถึงราชองครักษ์และทหารชั้นสูงหลายนายด้วย ซึ่งก็ปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างดีในการคุ้มครองกษัตริย์เวลาเสด็จประพาสไปที่ไหนก็ตาม กองกำลังที่รู้จักกันในนาม Terra Team ภายใต้การควบคุมของหนึ่งในนายพลในเบญจสภา ประกอบไปด้วย Earthbender ฝีมือฉกาจหลายนาย พวกเขาถูกส่งออกไปยับยั้งสว่านยักษ์ แต่พ่ายแพ้ให้กับเด็กสาวสองคนอย่างง่ายดาย ในด้านของกองเรือนั้นไม่ค่อยปรากฏให้เห็นมากนัก เพราะเรือจำเป็นต้องทำจากไม้หรือโลหะ ซึ่งเมื่อขึ้นไปอยู่บนเรือแล้ว ส่งผลให้ Earthbender นั้นไร้พลัง เว้นแต่จะขว้างปาธรณีสารที่เตรียมเอาไว้ออกไปได้ ถ้าเทียบกับอีกสองประเทศ อาณาจักรปฐพีถือว่ามีกองเรือที่อ่อนแอที่สุด และไร้ประสิทธิภาพที่สุดเลยก็ว่าได้ ในด้านของทัพอากาศนั้น เราได้เห็นบอลลูนลมร้อนและเรือเหาะอยู่บ้าง เรือเหาะที่มีคุณภาพสูงนั้นเป็นของ Future Industry และคุณภาพต่ำที่พังง่ายไม่ทนทานเป็นของ Cabbage Corp ตามที่ได้เห็นกันว่ามันอ่อนแอขณะที่อาซามิแค่ยันตัวกับผนังก็ดึงราวจับหลุดออกมาได้แล้ว ยังมีกลุ่มนักรบหญิงที่รู้จักกันในนามนักรบ KYOSHI ที่นำโดยซูกิอยู่บนเกาะ KYOSHI การแต่งกายนั้นเลียนแบบมาจากผู้ก่อตั้งกลุ่มอวตาร KYOSHI นั่นเอง พวกเธอไม่ใช้ศาสตร์การ bending แต่ใช้พัดโลหะเป็นอาวุธหลัก บางก็มีดาบคาตานะและโล่เล็ก พัดที่ถูกถือนั้นเปรียบเสมือนแขนที่ต่อยาวออกไป ใช้จุดแข็งของศัตรูเพื่อเล่นงานพวกมันเอง นักรบหญิงเหล่านี้ไม่ฝึกหรือสอนวิชาให้กับคนนอก โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ชาย ผู้หญิงเท่านั้นที่จะมีสิทธิ์ฝึกเป็นนักรบ KYOSHI แต่อย่างไรก็ตาม ซอกกาและไทลีได้รับการฝึกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งถือเป็นข้อยกเว้น กองกำลังยุคหลังๆนั้นก็พัฒนาขึ้น คือทีมการ์ดแห่งซาฟู ที่ได้มีบทบาทมากตั้งแต่ตอนที่อยู่ในซาฟู และออกจากซาฟูมาเพื่อตามคูวีรา นับเป็นกองทหารที่มีความสามารถและประสิทธิภาพสูงมาก โดยเทคโนโลยีที่ก้าวหน้าและการฝึกอย่างดี พวกเขาถูกขนานนามว่ากำลังทหารแห่งจักรวรรดิปฐพีนั่นเอง ข้อมูลก็จะประมาณนี้ครับผม มันจะเยอะๆหน่อยนะครับ สนุกกันไหมครับผม ตอนนี้นะครับผมช่อง DeftSheep นะครับ เปิดให้สมัครเป็นสมาชิกกันแล้วนะครับผม กดปุ่มจอยข้างๆ Subscribe นะครับ ข้างล่างนี้เพื่อรับสิทธิพิเศษเฉพาะสมาชิกเท่านั้น เรียกเป็นการสนับสนุนเจ้าของช่องด้วยนะครับ คิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์เอาไว้นะครับผม ถ้าชอบก็ฝากไลค์ แชร์ Subscribe กำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ผิดพลาดประการใดไปก็ต้องขออภัยด้วยครับผม สำหรับตอนนี้ขออนุญาตลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ